สวัสดีครับ อี พี สอง นี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้การเขียนแบบเบื้องต้นนะครับ ก็จะเริ่มที่แบบของ Mouse Bracket ซึ่งยังเป็นแบบแบบง่าย เหมาะสำหรับการเรียนรู้เบื้องต้นนะครับใน อี พี นี้ครับ ต่อไปก็เราจะเริ่มเข้าสู่โปรแกรมการเขียนแบบนะครับ ตั้งโปรเจกต์ก่อนนะครับ ก็จะเจอหน้าของเมนูตั้งโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ New Project นะครับ คลิก Next นะครับ ในช่องของ Project File ให้เราทำการใส่ชื่อ ในที่นี้เนี่ยผมจะทำการใส่ชื่อเป็น Mouse Bracket เลยนะครับ จะได้ตรงกับตัวอย่างที่เราจะเขียนกันนะครับ สังเกตว่ามันจะมีการบอกถึง directory นะครับ ว่าไฟล์ของเราที่กำลังทำการเขียนเนี่ยไปเก็บอยู่ที่ตรงไหนของไดรฟ์ C นะครับ เสร็จแล้วก็คลิก next ครับ finish นะครับ ก็กดโอเคออกมากดปุ่ม done กดที่ปุ่ม new เมนู new นะครับ เราก็เลือกระบบที่เราจะเขียนในที่นี้เป็น metric นะครับ เริ่มที่ standard นะครับ มิลลิเมตร แล้วกด create นะครับ สร้างออกมาครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างของ Sketch นะครับ คลิกที่ Sketch นะครับ เลือก Plane ในที่นี้เราจะเลือก Plane เอ็กซ์ วาย Plane นะครับ จะเหมาะกับการมุมมองที่เราจะใช้งานนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็ต้องร่างสเก็ตขึ้นมาก่อน รูปร่างก็คล้ายๆกับแบบที่ที่ได้ดูไปในตอนแรกนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของตัว L ครับลากลากไปก่อนครับ ในที่นี้ก็คือเรายังไม่ต้องไปสนใจรูปร่างของมันนะครับ แต่ว่าในการลากเนี่ยก็ให้มันเป็นตั้งฉากนะ ก็จะมีรูปของฉากออกมาให้เราเห็นนะครับ ให้เส้นเป็นตั้งฉากไว้ ต่อไปเป็นการบังคับสเก็ตนะครับ ก็ให้ด้านนี้ให้ความสูง แปดสิบมิลลิเมตรครับ เราดูนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ให้มีความกว้างนะครับ แก้นี้เท่ากับ หกสิบมิลลิเมตรนะครับ ส่วนไอตัวความสูงด้านหน้านะครับ ตรงนี้เราก็จะแก้บังคับสเก็ตนะครับ ให้เป็นเหมือนกับแบบที่เราดูในตอนแรกนะครับ ด้านหน้านี้มันมีความสูงประมาณ สามสิบมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ด้านบนนี้อยู่ที่ ยี่สิบห้ามิลลิเมตรครับ เสร็จแล้วเราก็ปรับขนาดให้อยู่ในตำแหน่งที่เราสามารถสังเกตได้ง่ายและไม่เกะกะในการเขียนแบบนะครับ นี่ก็ปรับ นะความเหมาะสมนะให้เห็นได้ง่าย เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะออกจากสเก็ตครับแล้วก็กด Finish Sketch ออกมา ครับ ก็ลองจัด นะจัดให้มันอยู่ตรงกลางให้เราสามารถที่ดูได้ง่ายนะครับ ก็จะเพิ่มใช้คำสั่ง extrude นะเพื่อจะสร้างเนื้อนะหรือจะทำเป็นสามมิติขึ้นมานะครับ ปรับทิศทางในการเคลื่อนที่ของ part นะครับ ความหนาตรงนี้ให้เป็น เราจะปรับให้เป็นอ่าร้อยสิบมิลลิเมตรครับคลิกโอเคออกมา ครับ เพื่อปรับมุมมองนะครับเพื่อจะเห็นง่ายขึ้นนะให้มันมีเส้นสักหน่อยหนึ่ง นะแล้วก็เลือกที่ ตัว Virtual Style นะครับ สร้างสเก็ตที่สองนะครับ เราจะทำการ cut รูนะครับด้านนี้ นะ หลังจากนั้นเราก็ใช้คำสั่งของ rectangular นะครับ เขียนไป นะยังไม่ต้องสนใจเรื่องของขนาดเท่าไหร่ นะครับ พอ rectangular เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ใช้ ตัวบอกขนาดเนี่ยเป็นการบังคับ นะด้านนี้เนี่ยเราจะให้ เท่ากับ นะครับสามสิบห้ามิลลิเมตรครับส่วนตรงกลางนะตามแบบเนี่ยเราก็ ประมาณ สี่สิบมิลลิเมตรครับแล้วก็ให้ไปครับคลิกไป แล้วนะ double click นะครับมันจะให้มามีช่องให้แก้ไขแล้วก็พิมพ์ไป สี่สิบมิลลิเมตร นะครับส่วนความลึกตรงนี้นะตามแบบแล้วมันเท่ากับ ยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับ double click แล้วก็ทำการแก้ไขไป นะ แล้วก็ทำให้ขอบกับขอบ part เนี่ยมันเสมอกันนะครับ ต่อไปก็ด้านข้างเนี่ยเราลองเช็คดูว่ามันอ่ะสมมาตรยังอยู่ตรงกลางหรือยังนะ นะมันก็จะแจ้งว่าอ่ะ ขนาดถูกต้องแล้วนะไม่ต้องไม่ต้องใส่เพิ่มนะมันจะขึ้นแบบนี้ขึ้นมาครับเราก็เช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับ Auto Dimension ตรงนี้ถ้าไม่เหมาะสมเนี่ยมันจะขึ้นเป็นตัวเลขขึ้นมาถ้าเป็นศูนย์เนี่ยแสดงว่าโอเคแล้ว ครับ คลิกสเก็ต นะครับ ออกมานะครับที่สามมิติทำการตัด นะครับ อันนี้ก็ใช้ตัว cut นะแล้วก็ให้เป็น all ไปเลยก็คือตัดผ่านไปเลยครับ เลือกที่โปรไฟล์ ครับ เลือกที่โปรไฟล์เสร็จปุ๊บ แล้วก็คลิกโอเคนะจะได้รูปร่างแบบนี้ออกมานะครับจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างละนะครับต่อไปเราจะเจาะรูนะครับโดย เขียนสเก็ตที่สามนะโดยการคลิกสเก็ตอีกครั้งหนึ่ง นะครับเลือก face หน้าสัมผัสนี้นะครับ แล้วก็ใช้ไอตัว circle เราเขียนมาเลยสองรู ตอนนี้เอาแบบนี้ก่อนครับ จริงๆมันมีคำสั่งที่ง่ายกว่านี้ แต่ตอนนี้เพื่อให้เข้าใจง่ายนะครับ ตรงนี้ให้เป็น dimension หกมิลลิเมตรครับ เราแก้สเก็ตจาก สิบนี่เป็น หกมิลลิเมตร ครับ สังเกตว่าอีกตัวหนึ่งก็จะ ปรับตามไปด้วยนะครับ บังคับสเก็ตครับนะ center นี่ วัดจากข้างบนนี่ ตามแบบแล้วอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะวัดจากขอบ part เนี่ย ตรงนี้มีขนาด เราแก้ขนาดไป double click ไปนะสามสิบมิลลิเมตร แล้วก็มาบังคับสเก็ตตรงกลางนะระหว่างรู ครับ อันนี้จะอยู่ที่ประมาณ ครับ ห้าสิบมิลลิเมตร เราก็ลอง เช็คดูนะมันขนาดกันหรือยัง อย่างนี้หมายถึงขนาดกันแล้ว นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็เช็คดูอีกครั้งหนึ่ง dimension ครบหรือยังครบแล้วเราก็กดปุ่ม done ออกมา ครับ เสร็จแล้วเราก็ ไปที่อ่า อ่าเราฝั่งนี้รูยังไม่ไม่ไม่ตรงเท่าไหร่ยี่สิบห้าจากการวัดแล้วเราก็ต้องปรับให้มันเท่ากันสองข้างนะครับออกอ่า sketch finish sketch ออกมา แล้วเราจะเจาะรู ครับ เราจะเลือกแบบที่ ลักษณะเหมือนหัวบอนะตัวนี้ก็คือเจาะผ่านตลอด นะ เป็นหัวบอนะครับ นะที่เราเจาะไว้ก็คือหกมิลลิเมตร ให้เป็นหกมิลลิเมตรข้างบนนี้เป็นสิบสองมิลลิเมตร ความหนาก็สองมิลลิเมตรตามนี้ครับ เลือกรูที่เราจะเจาะครับ คลิกโอเคออกมา เราก็จะได้ เมาส์ bracket ใกล้เคียงแล้วนะครับก็จะเหลืออีกสองคำสั่งง่ายๆนะครับใน part นี้ก็คือคำสั่งของ fillet นะครับในการทำส่วนโค้ง ด้านบนนะครับ แล้วก็คลิกที่ fillet fillet ตัวนี้ก็ ให้ค่าเท่ากับ หกนะครับแล้วก็คลิกไปสองด้าน คลิกโอเคครับต่อไปก็ทำ chamfer นะครับ chamfer เนี่ยก็ให้ค่าเป็นสามตามแบบ นะครับ ก็เปลี่ยนค่าในช่องนะครับให้เป็นเลขสามครับ แล้วก็มาคลิก ตามแบบไป ครับ ทั้งสองด้าน มีทั้งสี่ สี่อันสี่อันนะครับสี่อันก็คลิกโอเคออกมาครับ ก็เสร็จแล้วตัวนี้เสร็จแล้วนี่ก็มาปรับ สีกันหน่อยหนึ่งซึ่งสีตรงนี้ก็แล้วแต่ ผู้เขียนเลยนะครับผู้เขียนเลยว่าต้องการให้ทำเป็น part อะไรแต่ในที่นี้ผมก็จะ เลือกเป็นสีส้มนะครับคลิก cursor ค้างไว้นะครับ คลิกทุก part แล้วก็เราก็เลือกนะครับ แล้วแต่เราเลยทีนี้แล้วแต่เราเลยเราต้องการให้มันเป็นสีอะไรหรือว่าเป็น matte อะไร อันนี้ในที่นี้ผมเลือกเป็น orange นะครับ ก็เสร็จก็จบแล้วนะครับในการเขียนเบื้องต้นใน อี พี สอง นี้ ครับ ครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอจบการเขียน Mouse Bracket ใน อี พี สอง แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ใน อี พี ต่อๆไปก็จะมีการเพิ่มคำสั่ง ที่น่าสนใจมากขึ้นนะครับ ค่อยๆเพิ่มไปทีละคำสั่งสองคำสั่ง เพื่อเป็นการเรียนรู้ ให้ผู้ติดตามผู้เขียน นะครับ เข้าใจมากขึ้นนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ